Pitching สิบ ครั้งให้แอมเคยชนะมากที่สุดคือ เก้า ครั้งเลยค่ะ เพราะมันจะมีเสียงบางเสียงนะฮะที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ใน brief แต่เป็นเสียงที่คุณต้องฟังเองในห้อง แอมนำเสนอวิธีการในการ approve content โดยที่อยู่ต่างประเทศก็ approve ได้ แล้วใช้เวลาไม่นาน แอมชนะ pitching เลย วันนี้นะคะแอมจะเอาเคล็ดลับที่แทบไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนให้ฟังเลยค่ะ นั่นก็คือเทคนิควิธีการขายงานในสไตล์ของแอมในสไตล์ของบริษัทแอมนะคะ ให้ pitching ขายงานได้ผ่านได้ง่ายๆ ให้ pitching แล้วลูกค้ารัก pitching แล้วลูกค้าอยากซื้อ present งานแล้วลูกค้าชอบลูกค้าแบบ love เลยนะคะ จากประสบการณ์ของแอมนะคะแอมเคยมีบางปีนะคะ pitching งานกับลูกค้านำเสนองานลูกค้านะคะนำเสนอ สิบ ครั้งมีคู่แข่งทุกครั้งนะคะ คู่แข่ง สาม เจ้า สี่ เจ้าบ้างในแต่ละครั้งเนี่ย pitching สิบ ครั้งให้แอมเคยชนะมากที่สุดคือ เก้า ครั้งเลยค่ะเก้าใน สิบ ครั้งนะคะในบางปีแอมก็สามารถทำได้แบบนี้เลย วันนี้จะมาแกะให้ฟังว่าแนวคิดของแอมในการนำเสนองานลูกค้า เบื้องลึกเบื้องหลังเราคิดยังไง เริ่มยังไงทำยังไงถึงลูกค้าอยากจะซื้องานเราค่ะ ฟังคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะแอมเรียกสิ่งนี้ว่าการแกะ brief ค่ะ การแกะ brief นะคะ brief คืออะไรก็คือลูกค้าจะทำการแจ้งมาก่อนว่าอ่ะคุณแอมค่ะเรามี brief งานมาให้นะคะว่า หนึ่ง คุณแอมต้องทำอันนี้มาให้ สอง คือทำอันนี้ สาม คืออยากได้อันนี้ สี่ คืออยากได้อันนี้ ลูกค้าก็มาจะนัด brief งานนะคะก็คือมาเจอกัน หรือออนไลน์ลูกค้าก็จะบอกสวัสดีนะคะทุกคน ขอต้อนรับเอเจนซี่ทั้ง ห้า เจ้า คู่แข่งทั้ง ห้า เจ้านั่นแหละอ่ะฟังนะคะวันนี้เราอยากจะ brief โจทย์ให้คุณ brief งานก็คือให้โจทย์ ให้โจทย์คุณไปว่าฟังนะคะ โจทย์คืออยากจะทำโซเชียลมีเดียรายปี อยากได้คนตาม YouTube เพิ่มขึ้นเท่านี้ อยากได้คนตาม TikTok เพิ่มขึ้นเท่านี้ อยากได้คนตาม Facebook ขึ้นเท่านี้ การแกะบีฟของแอมคืออะไร แอมก็จะต้องมาแกะดูว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้อะไรกันแน่วะ เพราะมันจะมีเสียงบางเสียงนะฮะที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ใน brief แต่เป็นเสียงที่คุณต้องฟังเองในห้อง บางครั้งลูกค้าบอกมาเลย เนี่ยเราต้องการให้คนรู้จักแบรนด์เราเป็นที่รู้จักเป็น top of mind เป็นการนึกถึงไปดับต้นๆ ไม่มีเรื่องยอดขายนะคะ แอมต้องแอบถามลูกค้าต้องเช็คลูกค้าแล้วว่า แล้วขอถามจริงหน่อยค่ะว่ายอดขายอยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณต้องแกะบีฟให้ดี คือคุณต้องเห็นให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังสิ่งที่ลูกค้าบีฟมาคืออะไร เพราะบางอย่างนะคะลูกค้าก็ไม่จริงใจไม่ตรงใจกับสิ่งที่คุณพูดเหมือนกัน บีฟมาเพราะว่าจำเป็นต้องบีฟหัวหน้ามาด้วย แต่จริงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง แอมเคยชนะงานหนึ่งนะคะและแอมแกะบีฟออกคุณรู้ไหมแอมแกะบีฟออกว่าไง ลูกค้าเนี่ยนะคะก็บีฟงานแอมมาแล้วว่าโอเคทำโซเชียลมีเดียรายปีนั่นนี่เขาบอกว่าเขาประสบปัญหาว่าเขาไม่สามารถทำคอนเทนต์ที่อัปเดตได้ เขาบอกมาแค่นี้แอมก็คิดแล้วว่ามันแปลกๆนะทำไมเขาถึงไม่สามารถทำคอนเทนต์โซเชียลมีเดียที่มันอัปเดตอัพเทรนด์ได้ สุดท้ายไปเช็คมารู้ไหมครับแอมเจออะไร หัวหน้าของเขาอะค่ะที่เป็นคน approve คอนเทนต์อะไปต่างประเทศบ่อยมาก ไปต่างประเทศแบบบ่อยเลย บ่อยถึงขนาดที่เขาก็เลยไม่สามารถอัปเดตคอนเทนต์ที่เป็นเรียลไทม์ได้เพราะไม่มีคนตรวจงาน พอแอมทำคอนเทนต์สมมติแอมอาจจะอัปเดตคอนเทนต์วาเลนไทน์อย่างเงี้ยหัวหน้าไม่อยู่บินไปประชุมต่างประเทศทีเดือนหนึ่งหัวหน้าเขาบินประมาณสิบ สิบห้าวันอะก็เลยกลายเป็นไม่มีคนตรวจงานเขาก็เลยหาเอเจนซี่มาดูแลเรื่องนี้พอแอม crack เรื่องนี้ได้เสร็จนะคะแอมนำเสนอวิธีการเลยค่ะว่าแอมนำเสนอวิธีการในการ approve คอนเทนต์โดยที่อยู่ต่างประเทศก็ approve ได้แล้วใช้เวลาไม่นานแอมชนะ pitching เลยในขณะที่เจ้าอื่นอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องพวกนี้เลยก็ได้แต่แอมเจอจริงๆว่านี่ไงแอมแงะแล้วเจอปัญหานี่คือการแกะบีฟคุณต้องแกะให้เจอปัญหาที่ซ่อนอยู่ในปัญหาของลูกค้าที่ลูกค้าเองไม่พูดถึงค่ะเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ ข้อต่อมานะคะ จงดูลูกค้าค่ะ เวลาแอมดูลูกค้านะคะ แอมเดินเข้าห้องนะคะ แอมดูตั้งแต่ว่าลูกค้าใช้กระเป๋าอะไร แอมดูตั้งแต่ว่าลูกค้าเพศอะไร ลูกค้าอายุเท่าไหร่ ลูกค้าน่าจะมีลูกไหม คุณอาจจะว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องอะไร เพราะวันที่แอมต้องไปนำเสนอกับลูกค้าเนี่ย แอมเล็งแล้ว ลูกค้าคนนี้ เป็นระดับหัวหน้านะ แต่ถือ Chanel เลยอะ แสดงว่าเขาเองต้องเป็นคนมี taste ละ อาจจะเป็นคนรวยประมาณหนึ่ง ถ้าแอมจะทำชิ้นงาน artwork มานำเสนอนะ แอมทำชิ้นงาน artwork ดูบ้านๆมา แอมไม่ได้งานแน่นอน เพราะว่าลูกค้าดูแบบมี taste ลูกค้าดูชิค ในขณะที่อีกเจ้าหนึ่งเราไป present ปุ๊บ อุ๊ย ลูกค้าดูโปงชึ่งมาก ลูกค้าแบบคุณแอมสวัสดีค่ะ บ้านๆ ง่ายๆ ถ้าแอมนำเสนอดูหยิ่งๆ ดูไม่สนุก ลูกค้าไม่ชอบ ลูกค้าก็จะชอบความ joy ในการเสนอ เพราะฉะนั้นดูลูกค้าด้วย ดูยันว่าแอมต้องเดาเลยว่า ลูกค้าเนี่ยบ้านอยู่แถวไหน เวลาแอมเข้าไปนะคะแอมสวัสดีค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะรถติดมากเลยค่ะเนี่ยแอมมาจากสาทรรถติดมากเลย คุณจอยคุณจอยมาจากแถวไหน คุณจอยบ้านอยู่ไหน โอ้จอยบ้านอยู่มีนบุรีค่ะเหรอคะอุ้ยอยู่แถวนั้นเนี่ยแบบโรงเรียนเยอะนะ คุณจอยมีลูกหรือยังคะเนี่ยโทษทีค่ะ บางอย่างถามได้นะคะ แต่ต้องไม่ถามภายใต้ความละลาบละล้วงเกินไป แอมก็อาจจะแอบหลอกถามนิดนึงโอ้ยจอยมีเหมือนกันค่ะ สมมติคุณจอยบังเอิญคุยได้ อุ้ยแอมก็มีลูกเหมือนกันค่ะคุณจอย พอรู้ว่าเขามีลูกปุ๊บนะคะ เรื่องที่เราจะนำเสนอปุ๊บแอมเอาเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กเข้ามาเลย เขาจะอินเลย แอมจะเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมีลูกโรงเรียนอะไรเงี้ยเข้ามารวมกับงานอินเลย แอมดูเสร็จอุ้ยตายแล้ว ลูกค้านี้แบบดูรักสุขภาพนะ ดูจะเหมือนกับเป็นคนที่ไม่กินน้ำอัดลมเงี้ยแอมนำเสนอสุขภาพปุ๊บมีสิทธิ์จะ win หา common interest ร่วมกัน หาจุดที่เรากับลูกค้าที่ยืนอยู่ในฝั่งทีมเดียวกัน ถ้าหาเรื่องนี้เจอเลิศเนี่ยแอมจะดูลูกค้าต่อไหมนี่เป็นเทคนิคลับเหมือนกันค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือต้องกล้าถามกล้าคุยค่ะสำหรับแอมนะคะเวลาแอมไป pitching นะคะหรือเวลาไปรับบีฟเนี่ยแอมเป็นเอเจนซี่เจ้าหนึ่งนะที่ถามเยอะมากๆเลยแล้วโดยเฉพาะตัวแอมเองเป็นคนชอบตั้งคำถามอยู่แล้วแอมก็จะถามเลย คุณพี่คะทำไมคะอันนู้นคะอันนี้คะอันนั้นคืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะเพราะว่าดีที่สุดเลยคือคุณถามเขาไปเลยคือคุณต้องแล้วคุณต้องถามให้เจอถึงปัญหาที่แบบเขาเจอจริงๆ หรือถามคำถามอะไรที่มันสะท้อนบางอย่าง เช่นแอมก็อาจจะถามไปเลยว่าขอถามนิดนึงค่ะว่าจากโจทย์แล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดคะที่จะเลือกทีมมาทำงานกับคุณโอ้ลูกค้าตอบเลย สำคัญที่สุดเลยครับคือความเข้ากันได้ของทีมค่ะแอมรู้เลยว่าต้องทำการบ้านอะไรเห็นปะกล้าถามกล้าคุยแอมจะถามตลอดเลยว่า แล้วของเดิมมันไม่ดีอะไรคะถึงต้องจ้างคนใหม่แล้วอันนี้มันคืออะไรคะแล้วอันนี้คืออะไรแล้วอันนู้นคืออะไรอันนั้นคืออะไรถาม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 การถามคือต้นทุนที่ประหยัดที่สุดนะคะในการที่เราจะได้มาซึ่งคำตอบเพื่อให้เราไปทำงานต่อได้เนี่ยคุณก็ลองไปดูนะคะวนคำถามกับลูกค้าคุณนี่ก็ไม่ยากนะลองทำตามได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะรู้จักลูกค้าอย่างเดียวไม่พอค่ะรู้จักคู่แข่งด้วยค่ะคุณต้องรู้เลยว่าบริษัทที่เข้ามาแข่งกับคุณเป็นใครบ้าง เวลาแอมเช็คแอมจะเช็คเลยว่าโอเคคู่แข่งมีสี่เจ้า เจ้าที่หนึ่งเนี่ยอื ดูแล้ว ชิ้นงานน่าจะแพง เจ้าที่สอง ชิ้นงานน่าจะถูก เจ้าที่สาม ครีเอทีฟน่าจะเก่ง เจ้าที่สี่ ลูกค้าน่าจะสนิท พอแอมรู้แบบนี้ปุ๊บ แอมต้องรู้เลยว่า โอเค เราต้องเสนอชิ้นงานราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วเราต้องเสนองานความเร็ว ถี่ช้ายังไง แล้วเราจะเอาชนะคนที่อยู่ในใจลูกค้าเรายังไง คือคุณต้องรู้ให้ลึก เห็นเลยว่าคู่แข่งเป็นยังไง แอมตามไปดูยันเว็บบริษัท แอมตามไปดูยันว่าเจ้าเนี่ยเขาเคยถืองานเจ้าแบบไหนอยู่ แอมตามไปดูยันว่าเขาน่าจะคิดราคาชิ้นงานประมาณเท่าไหร่ แบรนด์ประมาณไหนที่เขาทำอยู่ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันทำให้รู้เขารู้เราแล้วก็รบชนะค่ะ การ pitching หรือการ present งานแข่งกันมันการแข่งกันแบบ กับคนหลายบริษัทอะแอมก็ต้องรู้เขาด้วยไงว่าในเมื่อแอมรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการวิดีโอเฮ้ยแต่เจ้าเนี่ยทำวิดีโอราคาโคตรถูกเลยอะน่าจะทำแค่ตัวละ สองพัน เองอะแต่แอมทำตัวละหมื่นไงแอมบอกโหแอมจะสู้ยังไงแอมสู้ไม่ได้ละพอแอมรู้ว่าแอมสู้เรื่องนี้ไม่ได้แอมต้องเอาเรื่องอื่นเข้ามาสู้เห็นไหม คุณต้องดูลูกแบบ ดูลูกค้าแล้วเนี่ยดูคู่แข่งดูลึกๆดูให้ละเอียดเพราะว่ามันจะบอกอะไรคุณได้หลายอย่างมากเลยนะคะนี่สำคัญเหมือนกันนะคะข้อต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของการ present แล้วนะสำหรับแอมก็คือต้องพยายามที่จะทำ deck ให้สวยงามคือทำสไลด์ให้ดูดีสไลด์หรือว่า deck สไลด์เนี่ยเวลาไป present นะคะคือเวลาแอมทำเนี่ยต้องเป๊ะกับเวลานะคะเป๊ะเวลาแล้วก็เหนือความคาดหมายมีสองอย่าง เช่นอย่างลูกค้าเนี่ยมีเวลาให้เรา present สี่สิบห้านาทีถ้าคุณทำสไลด์ไปร้อยหน้าคุณก็ present ไม่ทันใช่ไหมคะถ้าสี่สิบห้านาทีแอมก็จะทำสไลด์ไปประมาณสักสามสิบหน้ายี่สิบหน้าแต่แอมจะใส่ความเซอร์ไพรส์ไว้หย่อนลงไปเช่นแอมมีตัวอย่างชิ้นงาน แอมเคยมีครั้งหนึ่งนะคะ present อยู่ในห้องเสร็จอะ แอมก็ให้น้อง print คิว อาร์ ไปพอกำลัง present ไปเสร็จน้องยก คิว อาร์ ขึ้นมาแล้วก็บอกว่ารบกวนทุกท่านนะคะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เพราะแอมได้ทำการทดลองทำคลิปวิดีโอตัวอย่างให้คุณดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าแบบโห เขาดูอยากได้งานเขาดูอยากทำงานกับเราอะ แอมยกปึ้งคนสแกนปุ๊บเจอวิดีโอเลยแล้วในโจทย์เนี่ยไม่บอกด้วยว่าให้ทำวิดีโอมาแอมบอกว่ากลัวลูกค้าไม่เห็นภาพค่ะอยากจะทำให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีความพร้อมมีศักยภาพในการเริ่มทำงาน ได้งานเลยเห็นปะมันมีความแบบใส่ใจมันมีความเซอร์ไพรส์แล้ว deck deck หรือว่าสไลด์มันมีความเป็นไปได้แล้วมันก็มีความแบบว่า เราใส่กระบวนการความคิดใส่ความเซอร์ไพรส์ลงไปด้วยนะคุณลองทำตามได้นะคะถ้ามีองค์ประกอบตามนี้นะคะอันนี้คือไม่ยากเลยในการที่จะทำให้ลูกค้านะคะเขาตาตึงใจในตัวคุณนะ ข้อต่อมาคือแอมว่าต้องใส่ตัวตนลงไปด้วยเวลาจะ present เนี่ยต้องพยายามใส่ตัวตนลงไปเวลาแอม present นะคะแอมไปกับทีมงานห้าคนไป present บริษัทเจ้าหนึ่งสีเขียวเนี่ยแอมใส่สีเขียวพร้อมกันหมดเลยนะคะทั้งห้าคน เดินเข้าไปแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามสวัสดีค่ะพวกเราจาก Uppercut Creative เคยทำแบบนี้เลยแล้วใส่ชุดสีเขียวหมดลูกค้าก็จะแบบ อะไรของพวกมึงอ่ะแต่เขาก็จะเห็นว่าเรา energy เรา energetic เธอฉันถามจริงๆเวลาเธอจะจ้างคนทำงานอ่ะเธอไม่อยากทำงานกับคนอารมณ์ดีเหรอ เธออยากมาทำงานกับคนบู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 หน้ามึงหน้าบูเหรอไม่ได้เธออยากทำงานกับคนสนุก energetic ดูมี energy แอมก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เฮ้ย energy เราเหมือนกันเฮ้ยเราคนสนุกอะแกทำงานกับฉันสนุกอะไม่เครียดอะลูกค้าก็อยากทำงานด้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่แอมใส่ตัวตนของแอมลงไปใส่ตัวตนของบริษัทลงไปตัวตนบริษัทคุณเป็นยังไงคุณก็ลองใส่ตัวตนแบบนั้นลงไปไม่จำเป็นต้องสนุกถ้าตัวตนคุณเป็นวิชาการคุณใส่วิชาการเลยใส่งานวิจัยใส่อะไรลงไปเนี่ยค่ะเวลามันมีตัวตนลงไปอยู่ในชิ้นงานนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ซื้องานคุณอย่างเดียวแต่เขาซื้อตัวตนของคุณด้วยนะเนี่ยสำคัญนะ ข้อต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของการแบบซ้อมและแก้ไขค่ะ พอเวลาแอมทำเสร็จปุ๊บนะทุกอย่างนะแอมก็จะซ้อมกับน้องๆอ่ะซ้อมที่คุณลูกพอซ้อมเสร็จมันไม่ลื่นไหลเลยค่ะคุณลูกขาแก้ไขหน่อยค่ะซ้อมไปเสร็จอืมพี่ว่านี่ติดขัดค่ะแก้ไขหน่อยค่ะคุณลูกขาแอมก็จะซ้อมแก้แก้ซ้อมซ้อมแก้แก้ซ้อมวนไปซ้อมแก้แก้ซ้อมซ้อมแก้แก้ซ้อมซ้อมแก้ก็ซ้อมวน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 ไปแบบนี้ทุกครั้งที่แอมซ้อมแล้วก็แก้ไขซ้อมแล้วก็แก้ไขมันก็จะทำให้เราได้ชิ้นงานที่ดีขึ้น เลิศขึ้นเก่งขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกเลิศขึ้นไปอีกมันค่อยๆ up ขึ้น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 และบางทีถ้าคุณไม่ซ้อมคุณไม่เคยรู้นะคะอย่างแอมมีงานครั้งหนึ่งอ่ะแอมเคยไม่ซ้อมนะคะอันนี้พูดจริงๆนะคะนี่เล่าให้ฟังเลยเคยไม่ซ้อม present หนึ่งชั่วโมงแต่ปรากฏว่ามีสไลด์ประมาณสี่สิบหน้าแต่มันมีหน้าที่ติดขัดแล้วการเล่ามันไม่ smooth มันเลยทำให้แอมใช้เวลารวมไปทั้งหมดนะคะเกือบหกสิบนาทีคือเกือบไม่เหลือเวลาให้ถามตอบเลยอ่ะมันกลายเป็นโหยวันนี้แอมลุ้นมากแอมก็บอกโหตายแล้วพอเราไม่ซ้อมเสร็จไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทำเสร็จมาเสร็จนะคะไม่ว่าคุณเก่งมาแค่ไหนคุณก็ต้องซ้อมค่ะซ้อมแล้วแก้ซ้อมแล้วแก้จนกว่าจะได้ deck แบบที่ลื่นไหลแล้วก็ได้บทพูดแบบลื่นไหลนี่จะเลิศมากเลยค่ะคุณแม่ สุดท้ายนะคะสำหรับแอมก็คือต้องประทับใจจนจำได้ค่ะเวลาเราไปแข่งขันนะคะอย่างบางงานที่เป็นงาน pitching ใหญ่ๆมากๆเขาเรียกเอเจนซี่นะครับแปดเจ้าสิบเจ้าอะค่ะโหแล้วคน present ติดกันสิบบริษัทอะคุณจะจำใครได้ล่ะเวลาคุณไปเคยดูไหมครับประกวดร้องเพลงอย่างเงี้ยคุณจะจำคนไหนครับคุณจะจำคนที่โดดเด่นที่สุดคนที่ปิดประทับใจที่สุดคนที่เปิดประทับใจที่สุดเพราะฉะนั้นแอมจะพยายามสร้างความประทับใจให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจดจำได้ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดเหมือนกันบางครั้งนะคะแอมมีการทิ้งแบบคำคมเอาไว้ตอนท้ายด้วยเวลาแอมไปเสร็จปุ๊บแอมมีการปริ้นเอกสารอะไรบางอย่างให้ลูกค้าเดินเข้าไปเราแจกก่อนเลยเรามีเอกสารให้ลูกค้าเรามีของที่จะทำให้ลูกค้า remind เราจำได้ว่าอ๋อบริษัทนี้เขาให้สิ่งนี้บริษัทนี้เขาทำสิ่งนี้เพราะไม่งั้นคุณจะโดดเด่นกว่าอีกห้าบริษัทอีกสิบบริษัทไป pitching ยังไงไม่มีทางคุณก็พ่ายแพ้ในการ pitching นะคะแต่แอมบอกเลยว่าอ่ะมีเอกสารให้นะคะทุกคนคะแอมปริ้นหน้าเว็บไซต์ที่ออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะแอมรบกวนสแกนตัวนี้นะคะเพื่อดูหน้าเว็บไซต์ที่แอมออกแบบออกมาคือเราพยายามสร้างความประทับใจทำให้เขาจำได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งก็ตามเวลาแอมไปเนี่ยแอมจะแต่งตัวสุดสวิงลิงโก้เวลาแอม present เวลาแอมพูดเวลาแอมคุยนะรอยยิ้มความสดใสแอมจะทำให้ทุกอย่างเป็น first impression ระหว่างแอมกับลูกค้าเพราะว่าบางทีเรายังไม่เคยร่วมงานกันแต่เรากำลังตัดสินร่วมงานกันภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะคุณก็ต้องสร้างความประทับใจยังไงให้ประทับอยู่ในใจของลูกค้าให้ได้ค่ะนี่นี่ก็คือวิธีการขายงานกับลูกค้าของแอมนะครับที่เยอะมากยาวมากนะแต่แอมใช้สูตรนี้จริงๆค่ะนี่คือบอกหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีกั๊กอะไรเลยค่ะคุณทำตามนี้คุณก็ขายงานเก่งได้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดกว่าทุกข้อคือประสบการณ์ค่ะคุณต้องเคย fail ก่อนแอมจะขายงานเก่งก็ fail มาก่อนเคยขายไม่ได้ติดกันเป็นสิบงานมาก่อน fail แล้ว fail อีกขายไม่ได้ลูกค้าไม่ชอบแพงไปถูกไปเราผ่านพบประสบเรื่องพวกนี้มาแล้วนะคะแต่อย่าย่อท้อทำไปเรื่อยๆทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกฝึกฝนนะคะเพราะทุกข้อที่แอมว่ามาเนี่ยนะคะเป็นสิบ สิบข้อเนี่ยไม่มีข้อไหนสำคัญเท่าคำว่าประสบการณ์เลยค่ะประสบการณ์เท่านั้นนะคะที่ทำให้คุณรู้ว่าต้องแก้อะไรต้องปรับอะไรอะไรดีแล้วอะไรต้องทำต่อนะคะประสบการณ์จะช่วยคุณได้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยเพราะว่าจะมีคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูอีกเยอะมากๆๆๆๆเลยนะคะถ้าชอบแอมกด subscribe แล้วก็อยากให้แอมเล่าเรื่องอะไรแชร์เรื่องอะไรคอมเมนต์มาค่ะเดี๋ยวจะพยายามเล่าให้ฟังแบบต่อเนื่องเลยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูคลิปแอมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย